สวัสดีนะฮะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกับเกม Blade and Soul นะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ย เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการลงดันเรือแตกแบบคร่าวๆนะดันที่เราต้องไปช่วยคุณปู่ของโพฮารันนั่นเองนะฮะชุดที่เราใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ drop ได้มาจากดันนี้เช่นเดียวกันนะฮะทั้งของคนแล้วก็ของแมวเลยถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะว่าดันนี้มีวิธีการเล่นยังไง ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในดันกันแล้วนะฮะเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอโพฮารันนะโดนจับตัวเอาไว้อยู่ตรงกลางนะหน้าที่ของเราก็คือ ช่วยให้เขาหลุดจากพันธนาการนี้นะฮะแล้วเขาจะเปิดทางไปให้เราไปต่อได้เองนะฮะ ก็รอสักแป๊บนึงเนาะเพื่อนเราจะมา โพฮารันโดนจับไว้อยู่ เห็นไหมเราก็ฆ่าพวกนี้ก่อน ฆ่า4ตัวนี้เสร็จแล้วไอ้ตัวรอบนอกเนี่ยอีก4ตัวเนี่ยจะตื่นขึ้นมาให้เราฆ่าทีละตัวนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะก็ฆ่าไปตามปกติ
โชคดีที่มีผัวได้เป็นตัวเป็นตนสักทีสำราญเบิกบานเปรมปรีอลว่าสำราญเบิกบานเปรมปรีสนุกสุขีแสนดีใจจัง
ตอนนี้เราก็ฆ่า monster ทั้งหมดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโพฮารันก็จะเห็นไหมตื่นขึ้นมาละ แล้วนางเนี่ยก็จะเอาปืนเนี่ยไปยิงประตูเปิดทางให้เราไปต่อนะฮะ ครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมดันนี้เราต้องมาช่วยเหลือคุณปู่กับโพฮารันนะฮะทั้งดันที่ผ่านๆมานี่โหเราตีกันแทบตายนะ งงนะฮะไม่ค่อยได้อ่านเนื้อเรื่องไง เลยไม่ค่อยรู้นะฮะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอะไรยังไงเท่าไหร่ อันนี้ก็ดันนี่มันจะคล้ายๆกับดันของโพฮารันเนาะ ถ้าดูเผินๆนะมันจะคล้ายๆกับของโพฮารันกับของปู่ผสมกันน่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนห้องของแทจังกึมที่เรามาสู้กับแทจังกึมมาใช่ไหม
โชคดีที่ได้ผัวถึงเสียตัวมาแล้วหลายครั้ง ดีใจเอ้ยดีใจจังอละว่าดีใจเอ้ยดีใจจังอยากร้องดังดังชัยโยชัยโย
ฆ่า monster อะไรยังไงเสร็จก็ให้วิ่งมาตามทางเดินนะฮะตรงนี้ก็ให้กระโดดแล้วก็ล่อนไปนะระวังตกไปในน้ำตรงนี้ฉากนี่จะค่อนข้างสวยนะอลังการมากเห็นไหม น้ำวนเป็นน้ำวนใหญ่ๆด้วย ชอบภาพนี้มากมันสวย ดูดีปะล่ะ แล้วก็กระโดดไปต่อนะฮะตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะฮะเราจะเจอ mini boss นะฮะตัวแรกนะแต่ว่าตัวแรกเนี่ยก็มาเป็นการเป็นคู่เลยนะฮะ มันจะเป็นอะไรเนี่ยทรงรังกับแฮรังแบบเวอร์ชั่นกลายพันธุ์นะ นางจะกลายเป็นเจ้าแม่นาคีไปแล้วเนี่ยเห็นไหมสีแดงกับสีฟ้านะฮะ วิธีการสู้กับตัวนี้นะฮะให้เราเลือกเลยนะฮะว่าเราจะตีตัวไหนสีแดงหรือสีฟ้านะให้เราเลือกแบ่งทีมออกเป็น 3-3 นะฮะแล้วก็เลือกตัวที่เราจะตีนะฮะ พอเราตีไปสักพักเนี่ยนะฮะทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเขาจะสร้าง buff ขึ้นมานะ ทั้ง2ตัวนี้ทั้งสีฟ้าและสีแดงเนี่ยเขาจะสร้าง buff ขึ้นมาเป็น buff ที่ทำให้ เขาสะท้อน damage กลับมาที่เรานะก็คือถ้าเราไปตีเขาตอนที่เขามี buff นั้นอยู่อะ damage มันจะสะท้อนกลับมาที่เรานะซึ่งมันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะฮะวิธีแก้ก็คือให้เราเก็บดอกไม้นะฮะบอส2ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับบอสอสุราก็คือว่ามีดอกไม้ขึ้นมาให้เราเก็บนะฮะซึ่งดอกไม้อันเนี้ยพอเราเก็บปุ๊บเราจะได้ buff มา1 stack ซึ่ง buff เนี้ยมันจะช่วยทำให้เราป้องกันการสะท้อนได้นะฮะ แต่ดอกไม้ที่โผล่ขึ้นมาให้เก็บเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่2สีนะเหมือนกับสี2 monster เลยมันจะมีสีแดงกับสีฟ้านะฮะ ถ้าเราเลือกตี monster สีแดงให้เราเก็บดอกไม้สีฟ้านะฮะจำนะฮะถ้าเราเลือกตี monster สีแดงให้เราเลือกเก็บดอกไม้สีฟ้า ถ้าเราเลือกตี monster สีฟ้าให้เราเก็บดอกไม้สีแดงนะมันถึงจะป้องกันการสะท้อนได้นะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะฮะดอกไม้ที่เราเก็บเนี่ยห้ามเก็บเกิน4ดอกนะฮะเวลาเราเก็บดอกไม้1ดอกเนี่ยเราจะได้ buff มา1 stack ถูกไหมทีนี้เนี่ยพอเราเก็บครบ3ดอกแล้วเนี่ยให้เราพอแค่นั้นครบ3ดอกปุ๊บเราจะได้ buff มา3 stack ถ้าเราไปเก็บดอกที่4เนี่ยนะฮะมันจะทำให้จาก buff เนี่ยเปลี่ยนเป็น debuff แทนนะแล้วเราจะนิ่งอยู่กับที่เดิมไม่ได้แล้วเราก็จะโดน damage ที่รุนแรงมากจนตายไปเลยนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่เก็บดอกไม้นะฮะบอสมันจะดูดพลังจากดอกไม้นะแล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวเองทางแก้ก็คือว่าให้เราย้ายไปเก็บดอกไม้อีกสีหนึ่งแทนนะฮะเช่นตอนต้นเกมเนี่ยเรามาถึงเราตีตัวสีแดงแล้วเราเก็บดอกไม้สีฟ้าถูกไหมพอเราเก็บดอกไม้สีฟ้าครบ3 stack แล้วเนี่ยให้เราเปลี่ยนไปเก็บดอกไม้สีแดงและเปลี่ยนไปตีตัวสีฟ้าคือสลับกันนั่นเองนะฮะพอเราเปลี่ยนไปเก็บดอกไม้อีกสีนึงเนี่ยไอ้3 stack ของดอกไม้สีแรกที่เราเก็บเนี่ยมันจะหายไปนะฮะคือมันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยเหมือนกับว่ามาเริ่มตี monster ใหม่นะฮะให้เราทำอย่างนี้นะฮะจนกว่า monster จะตายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าเวลาสู้กับ monster จริงๆมันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ ตี monster ไปก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะ monster ทั้ง2ตัวนี้ยังไม่ได้สร้าง buff สะท้อน damage ขึ้นมานะฮะเราก็ตีมันได้นะถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เก็บดอกก็ตามนะฮะเราก็ตีไปเรื่อยๆนะ แบ่งทีมเนี่ยเห็นไหม3-3ตีกันไปนะฮะ เห็นไหมตอนนี้มีดอกไม้ขึ้นมาให้เราเก็บแล้วนะฮะตอนนี้เราตีตัวสีแดงอยู่ใช่ไหมเราก็เก็บดอกสีฟ้านะฮะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะว่าเขากำลังขดตัวอยู่เนี่ยพอเขาขดตัวอย่างเงี้ยแสดงว่าเขากำลังสร้าง buff สะท้อน damage นะฮะมันก็จะมีสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมาด้วยเห็นไหมซึ่งถ้าเราไปตีเขาตอนที่เขามีสัญลักษณ์นี้อยู่โดยที่เราไม่ได้เก็บดอกไม้เนี่ย damage มันจะสะท้อนกลับมาหาเรานะฮะแต่ถ้าเราเก็บดอกไม้แล้วเนี่ยเราสามารถตีเขาได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่า damage มันจะสะท้อนกลับมานะฮะเราก็ตีเข้าไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็มีดอกไม้โผล่ขึ้นมาอีกดอกนึงแล้วนะฮะเราก็เก็บไปแล้วนะตอนนี้นะฮะ stack buff ของเราเนี่ยเป็น2 stack แล้วนะฮะ เราเก็บอีกได้แค่1 stack เท่านั้นนะห้ามเก็บเกิน3 stack นะจำไว้ด้วยนะ เขาก็สร้าง buff สะท้อน damage แล้วเห็นไหม แต่เราเก็บดอกไม้แล้วเราก็ตีเขาได้นะโดยที่ไม่ต้องกลัวว่า damage มันจะสะท้อนกลับมา ตอนนี้ก็เราก็เก็บดอกไม้เป็นดอกที่3แล้วนะดอกสุดท้ายที่เราจะเก็บแล้วนะ ถ้ามันมีดอกไม้โผล่ขึ้นมาให้เก็บอีกรอบนึงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนไปเก็บดอกสีแดงแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ buff ดอกไม้ของเราเนี่ยครบ3 stack แล้วนะ ด้วยความที่ปาร์ตี้นี้ damage ค่อนข้างแรงนะฮะยังไม่ทันที่เราจะได้เปลี่ยนไปเก็บอีกดอกหนึ่งเลยอีกสีหนึ่งเลยนะ monster ก็ตายกันทั้งคู่เลยนะฮะก็เนี่ย damage แรงมันก็จะดีอย่างนี้นะไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะฮะ บางครั้งเนี่ยนะฮะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า monster ตัวหนึ่งตายไปก่อนแล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่ตายเลยเช่น monster สีฟ้าตายไปแล้วแต่ว่าตัวสีแดงอ่ะยังอยู่พอ monster ตัวสีฟ้าตายเนี่ยมันจะไม่มีดอกไม้สีฟ้าขึ้นมาให้เราเก็บถูกไหม ทำให้เราไม่สามารถตี monster สีแดงในขณะที่เขามี buff สะท้อน damage อันนี้ได้นะฮะแต่จะมีดอกไม้สีแดงโผล่ขึ้นมาให้เราเก็บอยู่เพราะว่า monster สีแดงมันยังไม่ตายไง ซึ่งถ้าเราไปเก็บดอกไม้สีแดงเนี่ยมันก็จะไม่ป้องกันสะท้อน damage อีกนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเก็บดอกไม้สีฟ้าตีให้ตีตัวสีแดงเก็บดอกไม้สีแดงให้ตีตัวสีฟ้าทางแก้เนี่ยก็คือว่า ให้เราเก็บดอกไม้ไปตามปกตินั่นแหละนะฮะแต่ว่าอย่าเก็บเกิน3ดอกไม่งั้นเราจะตายไม่เก็บก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเราปล่อยดอกไม้ทิ้งไว้เนี่ย monster เขาอาจจะดูดพลังจากดอกไม้แล้วก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้นะฮะทีนี้เนี่ยให้เราเล็งว่าตอนนั้นน่ะเขามี buff สะท้อน damage อยู่หรือเปล่าถ้าตอนนั้น monster สีแดงมี buff สะท้อน damage อยู่เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปตีเราก็ยืนอยู่เฉยๆไปเลยให้คนอื่นที่เขายังมี buff จากดอกไม้สีฟ้าเนี่ยตีไปก่อนนะฮะเราก็ยืนอยู่เฉยๆพอ buff ของ monster ตรงนี้เนี่ย buff สีแดงๆของ monster เนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถตีได้มันก็จะไม่สะท้อน damage กลับมาให้เราแล้วนะฮะเพราะ buff ของ monster มันหมดแล้วนะฮะก็ให้ทำอย่างนี้นะฮะจนกว่า monster มันจะตายนะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งนะฮะโดยการตี monster ให้เลือดมันเหลือเท่าๆกันนะฮะมันจะได้ตายพร้อมๆกันไปเลยเนาะจะได้ไม่ต้องวุ่นวายอะไรอย่างนี้นะฮะ จบกันไปแล้วนะฮะกับ mini boss ตัวแรกนะฮะ นาคีกายพันธุ์นะ เดี๋ยวเราไปดู mini boss ตัวที่2กันเลยดีกว่านะฮะ
โชคดีที่มีผัวได้เป็นตัวเป็นต้นสักทีสำราญเบิกบานเปรมปรีอลวาสำราญเบิกบานเปรมปรีสนุกสุขีแสนดีใจจัง
มาถึง mini boss ตัวที่2กันแล้วนะฮะ mini boss ตัวที่2เนี่ยง่ายมากนะสิ่งที่เราต้องทำก็มีแค่ฆ่าไอ้ลูกสมุนของมันให้ตายก่อนนะทั้ง2ตัวนั่นเห็นไหมฆ่าให้ตายก่อนก่อนที่เลือดบอสตัวใหญ่มันจะลดลงไปเหลือ 75% นะฮะเพราะว่าถ้าเราตีบอสตัวใหญ่จนเลือดมันลดไปเหลือ 75% โดยที่ลูกสมุนมันยังไม่ตายเนี่ยลูกสมุนมันจะใช้ skill ซึ่งจะทำให้เราตายหมดทั้งปาร์ตี้เลยทั้งคนทั้งแมวไม่เหลือสักคนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ตีไปนะตัวเล็กเนี่ยตีไปก่อนนะ แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะฮะตัวเล็ก เห็นไหมไม่ยากอุ๊ย สวยแล้วใครไปตีตัวใหญ่ <laughs> ตาย <laughs> ตายนะฮะนี่คือตายนี่คือผลของการที่ไม่ทำตามกฎนะ <laughs> เริ่มใหม่นะฮะเริ่มใหม่ก็ให้เรามาตีตัวลูกน้องทั้งสองตัวนี้ก่อนนะซึ่งถ้าเราตีลูกน้องทั้งสองตัวนี้ตายก่อนแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงแล้วนะสำหรับบอสตัวนี้นะที่เหลือก็แค่ฆ่าเขาให้ตายเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะสามารถเดินทางไปถึงบอสใหญ่ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยพอเราตีเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะ summon ลูกน้องขึ้นมาอีกแล้วแต่ไม่ใช่2ตัวเดิมนะจะเป็นคล้ายๆอสูรจะเป็นคล้ายๆคนนะฮะ ซึ่งลูกน้องพวกนี้ถ้าจะให้ดีนะเราก็ควรจะตีให้เขาตายไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเขาจะกลายร่างเป็นอสูรอีกขั้นหนึ่งแล้วเขาก็จะปาลูกไฟมาใส่เนี่ยคนในปาร์ตี้เราเนี่ยที่กำลังตีกันอยู่นะฮะมันก็จะ สร้างความยุ่งยากหน่อยนึงอันเนี้ยเห็นไหมอสูรพวกนี้แหละถ้าจะให้ดีได้ก็ตีให้ตายไปเลยเนาะอย่าปล่อยเขากลายร่างนะ แต่ถามว่าถ้าเขากลายร่างแล้วมันยุ่งยากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร skill ที่เราต้องหลบค่อนข้างเยอะนะเราอาจจะตายได้นะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ แป๊บหนึ่งเขาก็จะตายแล้วเนี่ยเลือดเหลืออีกนิดนึงประมาณครึ่งหนึ่งเองนะฮะ โอ้เป็นหวัดนะเนี่ยไม่สบาย นอนตื่นมาอัพคลิปใหม่ก็ยัง นอนไปรอบนึงละ ระหว่างทำคลิปเนี่ยนอนพักไปรอบนึง แล้วก็ตื่นมาอัดเสียงใหม่ปรากฏว่าก็ยังไม่หายนะ ก็ยังไม่สบายอยู่ดี ตายแล้วนะฮะ ตายยัง ตายแล้ว ทีนี้เราก็จะไปถึงบอสใหญ่แล้วดันนี้เป็นดันที่ค่อนข้างสั้นนะไม่ยาวเท่าไหร่นะ ไม่ได้ยาวอะไรมากขนาดนั้น บอสที่น่าจะโหดที่สุดสำหรับดันนี้ก็น่าจะเป็นตัวงูนั่นแหละนาคีทั้งสองตัวสีฟ้าสีแดงนะฮะ บอสใหญ่นี่ค่อนข้างง่ายเลยนะไม่ยากอันนี้คือนะฮะ มี warp ไม่ยอมใช้ warp นะจะปีนขึ้นไปเอง มาถึงแล้วนะฮะเข้าท่อนี้ไป นะไปเจอตัวที่มันจัดการกับปู่ อย่างที่บอกแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมาช่วยปู่ด้วย monster ตัวนี้นะเป็นบอสของเราที่เราต้องฆ่าบอสตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ สำหรับบอสตัวนี้นะฮะด้วยความที่เขาสู้ไม่ค่อยยากนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาละเอียดอะไรมากเนาะเอาแค่คร่าวๆพอ เนาะเพราะตัวนี้ชิวๆอยู่แล้วนะตัวนี้ง่ายกว่าตัวงูนะฮะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยเขาจะเริ่ม skill ชุดของเขาเนี่ย rotation เนี่ยตอนที่เลือดเขาเหลือ 80% 60% แล้วก็ 40% นะฮะ ซึ่งทุกครั้งที่เขาเริ่มเนี่ยเขาจะสร้างหนามขึ้นมาก่อนนะหนามรอบๆตัวเขานะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราก็ตีเข้าไปเนี่ยเขาจะใช้ท่าธรรมดาทั่วๆไปนะเราก็หลบท่าเขาไปนะฮะ จนกระทั่งเราตีเลือดเขาเหลือ 80% เนี่ยเขาก็จะเริ่มละ mechanic อันแรกของเขานะ เมื่อกี้คือโดนคว้านะแต่พอดีว่าเพื่อนขัดพอดีภาพมันก็เลยดูเหมือนจะกระตุกกระตุก ตอนนี้นะฮะเขาก็เริ่ม rotation ของเขาแล้วนะฮะ skill ชุดของเขานั่นเองนะเนี่ยก่อนอื่นเขาจะสร้างหนามตามตัวขึ้นมาก่อนเห็นไหม มีหนามขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็จะปาน้ำไปที่จุดจุดหนึ่งบน map นะซึ่งตรงนี้มันไม่ทำ damage นะเราเข้าไปยืนได้เลยนะฮะ เห็นปะแล้วพื้นที่บริเวณที่เขาไม่ได้ปาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สีดำๆนะเป็นน้ำสีดำซึ่งมันเป็นพิษนะฮะ ถ้าเราไปยืนเราก็จะติด stack พิษ พอเขาปาน้ำเสร็จเขาก็จะกระโดดไปหาผู้เล่นแบบ random 3คนนะฮะ กระโดดแบบ random 3คนเสร็จก็จะกระโดดไปอีกฟากหนึ่งของห้องเห็นไหมแล้วเขาก็จะปาการโจมตีระยะไกลมาแบบสุ่มอีกเช่นกันนะแล้วก็กางหมอกนะช่วยเพื่อนกางหมอกไว้อย่างนี้จากนั้นเขาก็จะพุ่งมาหาเรานะให้เราเตรียมตัวบล็อกนะอาชีพไหนก็ได้นะให้ทำการบล็อกนะถ้าเป็น summoner กดเลข4ก็บล็อกได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมได้แล้ว เขาก็จะระเบิดกระโดดไปตรงกลางห้องนะฮะแล้วเขาก็จะระเบิดนะฮะระเบิดตัวเองซึ่งถ้าตอนนั้นเรามี stack พิษสะสมมาเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งโดน damage ที่ระเบิดแรงนะฮะให้เราทำการกด SS กด skill iframe อะไรก็ได้เพื่อต้านทาน damage นะฮะอย่างตอนเมื่อกี้นี้เนี่ย Force Master เขาสร้างน้ำแข็งให้นะฮะเราก็เลยไม่โดน damage แล้วก็ตีเข้าไปเรื่อยๆนะฮะพอเลือดเขาเหลือ 60% เนี่ยเขาก็จะเริ่ม rotation ใหม่ครั้งหนึ่งนะเขาก็จะเริ่มในการสร้างหนามขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะปาน้ำไปยังจุดจุดหนึ่งบน map นะซึ่งให้เราเข้าไปยืนในน้ำนั้นได้เลยนะเพราะมันไม่ทำ damage อะไรนะฮะ เห็นไหมแล้วพื้นที่อื่นๆที่เขาไม่ได้ปาน้ำไปเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่สีดำๆนะซึ่งถ้าเรายืนอยู่นานๆเนี่ยเราก็จะสะสม stack พิษไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเห็นไหมแล้วเขาก็จะกระโดด3ครั้งเหมือนเดิมไปหาผู้เล่นแบบสุ่ม แต่อันนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยคือว่ายังไม่ทันที่เขาจะจบ rotation 1 2 3 4 ของเขาเลยนะปรากฏว่าเลือดเขาเหลือแค่ 40% แล้ว เขาก็เลยต้องเริ่ม rotation ใหม่ตั้งแต่1ก็คือสร้างหนามเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยสร้างหนามแล้วก็ปาน้ำไปใหม่นะพอดีว่าตีนี้เขาทำ damage กันรวดเร็วไง มันก็เลยยังไม่ทันจะจบชุดเลยนะก็เลยต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่นะฮะ นี่เขาก็เหมือนเดิมนะกระโดดสุ่มมาหาผู้เล่น3คนในปาร์ตี้ เห็นไหม ตอนเมื่อกี้ที่เขากระโดดมาหาเราเนี่ยเรากด 4 แล้วก็ F นะฮะก็จะช่วยป้องกันได้นะแล้วก็กระโดดไปฝั่งตรงข้ามของห้องแล้วก็ปาการโจมตีระยะไกลมา แล้วก็กางหมอกไว้นะฮะ เสร็จแล้วเขาก็จะพุ่งตัวมาหางี้ให้อาชีพไหนก็ได้ทำการบล็อกสวนกลับอะไรก็แล้วแต่นะเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม พอบล็อกไปเสร็จเราก็จะได้ buff อีกเห็นไหม max HP เราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะมันก็เลยจะดูเหมือนว่าเลือดเราลด ก็วนๆไปอย่างเงี้ยนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะบอสตัวเนี้ย
ถ้าเราอยากจะกดยาเพิ่มเลือดนะฮะก็ให้เรากดก่อนที่จะมีคนในปาร์ตี้เนี่ยบล็อก monster นะฮะเพราะว่า ทันทีที่เราบล็อกเนี่ยเราจะได้ buff เพิ่ม Max HP ถูกไหมแต่ว่า พอเราได้ buff มาแล้วเนี่ยมันจะกดใช้ยาเพิ่มเลือดไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ให้รีบกดใช้ยาตั้งแต่ก่อนที่จะมีคนในปาร์ตี้ใช้ skill บล็อกนะ ตอนนี้ monster ก็ใกล้ตายแล้วเนาะแล้วก็ยิงไปเลย เขาสร้างน้ำเป็นพิษอะไรมาเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้ ยิงสู้ไป นะฮะนี่ ตายยังเอายังตายแล้ว แค่นี้เองนะฮะแล้วปู่ก็จะมานั่งฟื้นโซนะฮะตรงมุมห้องเห็นหรือเปล่า พอดีว่าไม่ได้หันกล้องไปหาปู่ นะเห็นไหม ปู่มานั่งฟื้นโซอยู่ตรงนี้ พอปู่ฟื้นโซเสร็จเดี๋ยวไอ้ตัว monster นี่จะแบบโผล่ขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้อีกนิดหน่อยนะเลือดแค่ประมาณ100,000เราก็ตี monster นี้ไปให้ตายแล้วทีนี้เราก็จะจบดันอย่างแท้จริงแล้วได้ของนะฮะ สำหรับดันนี้มันก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเนาะสำหรับบอสตัวสุดท้าย มันจะยุ่งยากแค่บอสตัวแรกเท่านั้นแหละที่มาเป็นคู่นะ สะท้อน damage แต่ว่าถ้าเราเก็บดอกไม้ได้ถูกต้องเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะวิธีลงดันเรือแตกนะฮะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนไม่ไหวแล้วไม่สบายโอเคนะฮะไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย